การกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรง
We hope that the solutions that Prime Minister Anwar just announced will set a condition for moving forward.
ทำไมกัมพูชาเขาถึงยังไม่หยุด ทั้งที่ฝ่ายการเมืองอ่ะคุยกันแล้วที่มาเลเซีย ทหารอ่ะแม่ทัพก็คุยกันแล้ว เมื่อวานนี้เขาทำไปเพื่ออะไร ประเทศก็เล็กกว่า ศักยภาพก็น้อยกว่า โดนเราถล่มไปก็เยอะทำไมไม่หยุดสักทีอาจารย์
อันนี้ต้องวิเคราะห์กันนะครับแต่ผมเนี่ยเข้าใจว่า
อืม
มันเกี่ยวกับการเมืองในประเทศเขา
ครับ
นะครับความจริงที่โฆษก มาลีแถลงมาเนี่ยความจริงเขาตั้งใจบอกประชาชนเขามากกว่านะ
<laughs> ครับ โอ้
คือ fake news เนี่ยเขาปล่อยกับประชาชนเขามากกว่า
ให้ประชาชนเขาเชื่อ
เอาง่ายๆครับว่าว่าถ้าบอกทหารฝั่งเขาตายแค่ห้าศพเนี่ยผมก็แปลกใจ เพราะแค่เฉพาะศพที่ทางฝั่งเราเนี่ยคืนให้เขาเนี่ยมันก็
แล้วก็สิบกว่าแล้ว
สิบสองครั้งหนึ่งกับห้าอีกครั้งหนึ่งก็สิบเจ็ดแล้ว
อืมอืม ครับ
เอ่อผมคิดว่า ถ้าหากว่าทหารตายเยอะเนี่ย ความสั่นสะเทือนเนี่ยมันไปถึงรัฐบาล
อืม
นะครับเพราะว่ารบแล้วแพ้
ครับ
มันจะกลายเป็นแบบนั้นก็จะกระทบไปถึงว่าเราไปรบกับเขาทำไมในเมื่อเราก็
อืมอืมอืม
ด้อยกว่าหรือว่ามีการออกข่าวว่ากำลังรบของ
ครับ
กัมพูชาอันดับหก ของโลกนะ
ฮะ
ซึ่งจริงคือเก้าสิบห้า
ไม่รู้ข้อมูลมาจากไหน
คือแปลว่ามันไปได้กันหมดไงเขาต้องการคือทั้งหมดเนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็นเพื่อการเมืองของฮุนเซนเอง
อืม
นะครับว่าง่ายๆคือเขาต้องการที่จะทำให้เป็นผลงาน
ครับ
นะครับแล้วก็โดยสรุปนะ
ครับ
วิเคราะห์ถ้าดูตั้งแต่ช่องบกยี่สิบแปดพฤษภาเป็นต้นมาย้อนมาถึงการยิงที่ตราดเดิมเราคาดการณ์ว่าคงแค่สามปราสาทกับหนึ่งช่องบก
อืม ครับ
ปรากฏมีการยิงที่ตราดด้วย
อืมขยายพื้นที่อีก
ก็เลยสรุปว่าอ๋อที่แท้เนี่ยเขาต้องการไม่ใช่เพียงแค่
อืม
สามปราสาท
ครับ
แต่เขาหมายถึงอาณาเขตทางทะเล
อ๋อ
ทรัพยากรทางทะเลด้วยอ้าว
ตรงเกาะกูดที่เป็นประเด็น
ก็ในเมื่อขึ้นศาลโลกเนี่ย มันขึ้นฝั่งเดียวไม่ได้
ครับ
เพราะศาลโลกจริงๆไม่มี
อืม
นะครับ International Court of Justice เนี่ยมันคือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ
ครับ
แต่เราเรียกติดปากว่าศาลโลกศาลโลกจะมีเขตอำนาจต่อเมื่อสองประเทศจับมือกันให้ศาลโลกตัดสิน
อืม
ทีนี้ เราไม่ไปแล้วไงเราเคยไปตอนเขาพระวิหารเราไม่ไปแล้วนะครับทีนี้ก็แปลว่ากัมพูชาขึ้นฝ่ายเดียวไม่ได้
ครับ อืม
พอเราไม่ขึ้นทำยังไงครับเขาก็เลยไปฟ้อง ยู เอ็น เอส ซี ไง
ครับ
นะครับสหประชาชาติเรื่อง Security Council
ครับ
ใช่ไหมครับ โดยหวังว่าสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย
อืม
จะส่งเรื่องไปให้ ศาลโลก
ซึ่งไม่ส่ง
ไม่ส่ง
อืม ให้มาเคลียร์กันเอง
ทีนี้ดูสิครับว่าเขาต้องการอย่างเงี้ยให้เรื่องเนี้ยไปถึงศาลโลกคือไม่ใช่แค่สามปราสาทนะแต่รวมถึงพื้นที่ทางทะเลด้วยที่ทับที่เขาบอกทับซ้อนกันอยู่
ครับ แปลว่าจุดมุ่งหมายเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่สามปราสาทหนึ่งช่องบกแล้ว
เออมันหมดเลย
อืม มันเอาหมดอะ
เอาทางทะเลด้วยนะครับซึ่งก็เกี่ยวพันกับ
อืม
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่
ครับ
เพราะสองห้าสี่สามคือการเจรจากัน
ครับ
ในพื้นที่ทับซ้อนทางบก
อืม
ส่วนสองห้าสี่สี่คือเจรจาทับซ้อนทางทะเล
ครับ
ซึ่งประเทศไทยก็ใช้สันติวิธีมาตลอด
อืม
ใช่ไหมครับมันถึงเกิดการลุกเข้ามาในพื้นที่ที่หลายที่เนี่ยไม่ทับซ้อนนะถ้าทับซ้อนกันก็ไม่ควรเข้ามาอยู่แล้วแต่หลายที่เนี่ยนะครับเป็นที่ของไทยเลยไม่ว่าใช้แผนที่ของกัมพูชาหรือของไทยจะหนึ่งต่อห้าหมื่น
อา
หนึ่งต่อสองแสนก็เป็นที่ของเราเช่นภูมะเขือ
อืม ๆ ๆๆชัดเจน
ภูมะเขือในเขตไทยแน่นอน แต่ว่ามันเกิดการแบบเหมือนกับปล่อยให้เขาเข้ามา
เหมือนเราใจดีเกินไปไหมครับ?
ผมว่าเราปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู ไง
อ๋อ
ทีนี้คราวนี้มันคงสถานการณ์คงไม่เหมือนกันเพราะเจ้ากองทัพคงได้บทเรียน
ครับ
นะครับแต่ทั้งหมดเล่าให้ฟังคือเจตนาของเขาคือเรื่องการเมืองภายในเพื่อสร้างผลงาน
อืม ครับ
แบบเดียวกับที่ฮุนมาเน็ตได้ฮุนเซนได้ตอนปราสาทพระวิหารตอนปีสองห้าหกที่ไทยแพ้ในศาลโลกเป็นครั้งที่สอง
อืม ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเขตอำนาจเดิมไงพอปะทะที่เขาพระวิหารปั๊บก็เลยเอาไปขึ้นใหม่
อืม ครับ
ทีแรกเสียแค่ตัวปราสาทพอครั้งที่สองก็เสียตัวที่ดินรอบปราสาทด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คราวนี้คงคิดแบบเดียวกันก็แปลเป็นเรื่องการเมืองผมสรุปอย่างนี้ครับคุณอ๊อฟ
อืม
การที่เขาปล่อยข่าวตรงนี้มันหมายถึงการรักษาอำนาจของเขา
ครับ
นะครับไม่ให้การเพียงพล้ำต่อประเทศไทยที่มันฝ่ายบุกก่อนด้วยเนี่ยนะครับกระทบไปถึง
อืม
อำนาจของเขา
ครับ
อันนี้คือประเด็นสำคัญครับที่ทำให้มีข่าวลวงออกมาข่าวลวงจริงๆผมเข้าใจว่าเขาบอกกับประชาชนของเขาทีนี้ข้อสำคัญคือ
อืม ครับ
เอ่อทางฝั่งไทยเราเองเนี่ยก็ต้องไม่ใช้ข่าวลวง
อา
แล้วต้องยึดมั่นในกติการะหว่างประเทศ
ๆ ครับ
เราต้องเป็นฝ่ายถูกต้องแล้วเราจะชนะแล้วข้อสำคัญคืออย่าไปมองกัมพูชาแบบเหมารวมนะครับผมเองก็ต้องพูดตรงๆว่ากับคนที่รักชาติแล้วบางทีไปโจมตีกัมพูชาแบบเหมารวมคนไม่ชอบฮุนเซนก็มาก
อืม ครับๆ อืม หมายถึงคนกัมพูชาเอง
ไม่เห็นด้วยกับกัมพูชารัฐบาลกัมพูชาแบบนี้ก็เยอะ
อืม ครับ
นะครับนั่นอย่าไปเหมารวมนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้หยุดยิงแล้วเนี่ยจะมอนิเตอร์ยังไงให้หยุดยิงจริง
อืม อืม
ผมเข้าใจว่าเขายิงตอนกลางคืนในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการสถานการณ์หรือเปล่า
อ๋อ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเราแสนแปดหมื่นคนยังกลับบ้านไม่ได้
อืม ๆ ๆ
พอหยุดยิงจริงปุ๊บเดี๋ยวสองวันก็กลับแล้ว
อาๆ
หรือเปล่าก็มีข้อให้คิดอยู่เรื่อยแต่มันเกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศเขาแน่นอน
ครับ การเมืองในประเทศเขา
คือผมเสริมอย่างนี้ก็คือว่าในในแง่การเมืองของฝ่ายตระกูลฮุนเนี่ยผมว่าการเมืองฝ่ายตระกูลฮุนกับฝั่งไทยมันมีความคล้ายคลึงกันคือมันคือเฟสสุดเฟสสุดท้ายของแต่ละตระกูลแล้วอะนะครับผมของฝั่งไทยผมคิดว่าก็คล้ายๆกันนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็เข้าใจว่าศาลกำหนดการแล้วว่าคดีชั้นสิบสี่จะอ่านวันไหน
อาจารย์มองไงครับ? ครับ อา ครับ
เก้ากันยาใช่ไหมครับเก้า
เก้า
ใช่ครับ
กันยามันผมว่าฝั่งไทยกับฝั่งกัมพูชาคล้ายๆกันคือเป็นการเมืองของวงตระกูล
อืม
นะครับแล้วก็เป็นการเมืองของวงตระกูลที่มันสู่วาระสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับตระกูลฮุนเนี่ยนะครับหมดจากฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ก็หาคนขึ้นมาแทนยาก
อืม
นะแล้วพอถึงฮุนมาเน็ตความ ตกต่ำมันมีจริง
ครับ
นะครับบทบาทของคือทุกวันนี้ในกัมพูชาคนก็เริ่มพูดว่าเอ๊ะมันจะมีการเปลี่ยนการเมืองจากตระกูลอื่นหรือเปล่าเริ่มพูดถึงว่าจะมีการรัฐประหารเพื่อเพื่อเอาฮุนเซนออกไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมว่าการเมืองของตระกูลที่มันอยู่ในวาระสุดท้ายเนี่ยนะครับมันต้องใช้การสร้างกระแสชาตินิยมขึ้นมานะครับแล้วกระแสชาตินิยมเนี่ยในในรัฐที่เล็กเนี่ยในในหลายรัฐที่ทำก็คือเมื่อเล็กแล้วจะสร้างกระแสชาตินิยมเนี่ยต้องมีเรื่องกับประเทศใหญ่
ครับ
เพราะว่าเมื่อคุณมีเรื่องกับประเทศใหญ่คุณไปบอกคนในประเทศคุณได้ไงว่าเราเป็นประเทศเล็กถูกประเทศใหญ่รังแกมันเราต้องสามัคคีร่วมกัน
ครับ
นั้นพอตรงนี้นะครับเกมของฮุนเซนก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าใช้เรื่องชาตินิยมใช้เรื่องของการมีเรื่องกับไทยเพราะไทยสำหรับคนเขมรนี่คือประเทศใหญ่
อืม
มันก็สามารถไปเข้าพล็อตได้ว่าหนึ่งประเทศใหญ่ในมุมมองคนกัมพูชาเนี่ย
ครับ
รังแกประเทศกัมพูชาเพราะฉะนั้นกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศเล็กต้องสามัคคีกันสู้กับประเทศไทย
อืม ครับ
เรื่องเท็จทั้งหมดที่กัมพูชาแถลงเนี่ยคือเรื่องที่จะทำให้คนคนกัมพูชาเนี่ย พูดง่ายๆคือ รู้รักสามัคคีกัน
อาจากข่าวเท็จต่างๆ
นะครับ จากข่าวเท็จต่างๆเนี่ยสามัคคีกันช่วยกันต่อสู้กับประเทศไทยซึ่ง
อืม อืม
เมื่อต่อสู้กับประเทศไทยก็อยู่ภายใต้ฮุนเซนต่อไปทีนี้ข้อที่สองที่ผมคิดคิดด้วยนะครับก็คือว่าไอ้เรื่องของการที่ยังโจมตีไม่หยุดเนี่ย ประเด็นสำคัญก็คือเขาต้องการทำให้ฝ่ายไทยเนี่ยนะครับสถานการณ์มันยังไม่สงบ
ครับ
นะเมื่อมีการโจมตีในยามวิกาลเนี่ยนะครับการที่รัฐบาลไทยจะคืนความปกติให้กับประชาชนมันก็ไม่เกิดเพราะคนจะก็จะกลับเข้าพื้นที่ไม่ได้เมื่อคนกลับเข้าพื้นที่ไม่ได้สถานการณ์ในไทยก็จะยังไม่นิ่ง
ครับ อืม ครับ
เมื่อสถานการณ์ในไทยยังไม่นิ่งนะครับการกดดันให้รัฐบาลไทยนะครับเล่นแรงกับกัมพูชาโดยอารมณ์คนไทยมันจะเกิด
อืม
ใช่ไหมคือคือวันนี้คนไทยอึดอัดหลายเรื่องอึดอัดที่กัมพูชารุกรานนะครับอึดอัดที่กัมพูชายิงพลเรือนไทย
ครับ อืม
นะครับฐานไซเสียชีวิตเพราะฉะนั้นอารมณ์ของคนในเรื่องชาตินิยมในแรงอยู่แล้ว
อืม
ถ้าชาตินิยมแรงในคนที่ไม่ได้อยู่พื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วคนที่อยู่ในพื้นที่จะทำให้ชาตินิยมแรงยังไงคำตอบคือต้องทำเห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเป็นที่พึ่งไม่ได้นั่นก็คือสถานการณ์ในพื้นที่ตามแนวชายแดนยังไม่สงบยังกลับบ้านไม่ได้เพราะฉะนั้นชาตินิยมในหมู่คนไทยที่อยู่นอกพื้นที่ก็จะโกรธ
ครับ
แล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะโกรธเมื่อโกรธเนี่ยก็จะกดดันรัฐบาลและกองทัพว่าต้องตอบโต้กัมพูชาให้แรงๆ
อืม
นะครับถล่มถึงพนมเปญเลยนะครับเอา
อืม
เอฟ สิบหก ไปทิ้งไข่มันเลยกริปเพนไปถึงบ้านฮุนเซนเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
พอเราตอบโต้แรงมันก็จะเข้าสู่เกมกัมพูชาว่าวันนี้ไทยได้เข้าสู่ภาวะของการเป็นประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กสิ่งที่กัมพูชาสร้างกับชาวโลกและคนกัมพูชาคือไทยคือประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กธีมเขาไม่อยู่แค่นี้เขาไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
อ๋อ งั้น งั้นแปลว่าสิ่งที่บางคนอาจจะแบบสายแบบเอาให้ ให้ราบว่าไปถล่มบ้านฮุนเซนเลยเนี่ยเราทำไม่ได้ถูกไหมฮะ
ไม่ได้เราผิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยครับ
อ่าอ่า
เราผิดกฎหมายระหว่างประเทศเพราะวันนี้มันไม่มีการประกาศสงคราม
ครับ
ครับเมื่อไม่มีการประกาศสงครามมันคือการปะทะในยุทธบริเวณ
ต้อง ต้องอยู่แค่ตรงนั้น
ใช่
อืม
นั่นนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลไทยและกองทัพไทยทำถูกนะครับศักยภาพเรามี เอฟ สิบหก เราไปถึงพนมเปญกริปเพนเราไปถึงได้
ครับ
นะครับแม้กระทั่งการใช้เครื่องยิน ดี ซี เอ็ด เนี่ยเราทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราทำเราผิดกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
และเมื่อเราผิดกฎหมายระหว่างประเทศเราไปสู้ในในในเวทีระหว่างประเทศไม่ได้เลย
เวทีโลก อืม
วันนี้นะครับผมคิดว่าไทยเนี่ยยังได้เปรียบอยู่สามเรื่อง
ครับ
นะครับได้เปรียบในแง่ข้อเท็จจริง
อืม
นะครับว่าเราเป็นฝ่ายถูกลุกราน
ครับ
นะครับยกเว้นแต่ว่าถ้ากัมพูชามีหลักฐานว่าเราเป็นคน
เป็นคนเริ่ม
เป็นคนเริ่ม
อา
นะครับละเมิดการหยุดยิงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้หลักฐานนี้กัมพูชาไม่เคยเปิด
ครับ อืม
นะครับขณะที่เราซึ่งอยู่ฝั่งไทยเนี่ยเราเห็นหลักฐานว่ามันมียิงเข้าฝั่งไทยตูมตูมมีหมด
ๆ หลักฐานเพียบ เออ ครับ
วันนี้กัมพูชาเองคนกัมพูชาเล่นโซเชียลเยอะฮุนเซนบ้าโซเชียลทั้งวัน
อืม
กลางคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ยเคยมีรูปสักรูปไหมว่าไทยเนี่ยยิงก่อน
เออ เอามาเปิดสิ
เคยมีรูปไหมว่าไทยเนี่ยละเมิดการหยุดยิงคนอย่างฮุนเซนถ้ามีรูปโชว์แล้ว
เออ เออโพสต์แล้ว
นะครับซดกาแฟโชว์แล้วมัน
เออ ๆ
มันไม่มีเพราะเพราะเนี่ยคือสิ่งที่เราได้เปรียบในแง่ในแง่ข้อเท็จจริงเราเป็นฝ่ายถูกละเมิดสิ่งที่เราได้เปรียบในแง่ข้อเท็จจริงในแง่กฎหมายระหว่างประเทศคือ
ครับ ครับๆ
ฮุนเซนวันนี้นะครับการฆ่าพลเรือนนะครับการทำลายพื้นที่พลเรือนนะครับการละเมิดการหยุดยิงมันผิดอนุสัญญาทั้งหมด
อืม ครับ
มันถ้าสู้ตามกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องเหล่านี้ยังไงก็ชนะ
อืม
นะทีนี้เกมของฮุนเซนคือยังไงก็คือต้องการให้ไทยพลาด
ครับ
ฮุนเซนแค่ต้องการครั้งเดียวที่ไทยพลาดนะครับ
อืม
แล้วการพลาดเนี่ยจะเกิดจากไหนเกิดจากการที่คนไทยเนี่ยนะครับอินแล้วก็บอกว่าลุยเลย
อืม
ขอแค่ครั้งเดียวที่ไทยพลาดแค่นั้นแหละ
อ้อ
ฮุนเซนนะครับยิงเรื่องนี้เข้าสู่คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเข้าสู่ narrative ว่าประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กแล้วจะต้องมีต่างชาติมาแทรกแซงสังเกตว่าเกมของฮุนเซนวันนี้คือเกมที่ไม่เอาการเจรจาทวิภาคี
ครับ อืม
ขณะที่เกมไทยคือยังไงก็ต้องทวิภาคี
ครับ
เกมฮุนเซนคือไม่ทวิภาคีต้องเป็นเบญจภาคีหรือว่าพหุภาคีเท่านั้น
อา หลายประเทศเลยตอนนี้
ใช่เพราะอย่างเช่นที่มาเลเซียเนี่ยคือเบญจภาคีมีสหรัฐจีนต่างๆนานา
ครับ
พหุภาคีคือในเวที ยู เอ็น เพราะ
อืม
ฮุนเซนเขารู้ว่าถ้าเกิดไทยพลาด
ครับ
แล้วเข้าสู่เวทีระหว่างประเทศในแง่การเมืองเขาจะได้เปรียบไทย
อื
เขาเสียเปรียบในแง่กฎหมายแต่เขาเชื่อว่าเขาจะได้เปรียบไทยถ้าเขาสร้าง
ม ๆ ๆ
narrative เรื่องประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กได้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ